สวัสดีจ้า สาวชัยภูมิสะใภ้บึงกาฬจ้ามื้อนี้เฮาลงทงลงทามาหาเก็บแมงคามจ้า มาเบิ่งว่าแมงคามไปตรงไหนเนาะจ้าเนาะ หาก่อนเด้อค่ะเด้อ อู้ เจอแล้ว อู้ พี่นาพี่นามามามา อู้หล่นลงข้างล่างก็มี อู้สอง สองอุ้ยสาม อู้แมงคามทุกคน หรือด้วงบอกเขาเอิ้นนะด้วงกวาง ตัวผู้จ้านี่ ตัวผู้จะมีเขา อุ้ยบักซิดาค่ะ
เบิ่งมันกิน
เบิ่งเพิ่นกินบักซิดาดูค่ะ
หงายมาดิเอาดีดตัวนี้
อุ้ยนี่ไงหนึ่งตัว อันนี้ตัวแม่ด้วยค่ะ
<laughs> ดีดมา
ตัวเมียอุ้ยมันเน่าเอาตัวบ่เน่าบ่ได้บ่ ป้าหลายตัวอยู่นู่นน่ะเต็มเลย เอาตัวไม่เน่าดีกว่าของมันเน่า เอามา เขาเก็บนี่พี่ไอ้ อู้อยู่ข้างล่างหลายตัวนะมาดูมาดูมาดูเขาอยู่ตรงนี้เลยเต็มเลยนี่ อู้อยู่น้ำมันสิเต โอ้นี่จ้ะนี่
มันอิ่ม
อู้มันอยู่น้ำข้างล่างเลยค่ะตัวแม่นี่มึงทรงแม่มาตัวแม่ ตัวเมียค่ะแม่ก้อยว่าตัวแม่นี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 ่อันนี้ตัวผู้ค่ะ แบบนี้ตัวผู้นะคะเด้ออ่ะ อันนี้ตัวแม่ค่ะ อู้หลายค่ะหลาย เยอะเยอะทุกคนเยอะ นี่ตัวหนึ่ง นี่นี่
ป๊าดขาวยาวแท้
อู้สวย เก็บไปเลย มีอีกบอเหมือนกันเด้อค่ะนี่นี่นี่มาดู นี่ ทุกคน ตัวนี้ สุดยอดเลยค่ะตัวนี้สวย โอ้ยมันเกาะแน่นนะค่ะขาเพิ่นนี่ต้องค่อยๆจับเดี๋ยวบาดมือค่ะ อันนี้ อู้อู้หลุดมือละ จับทั้งสี่ก็ได้ค่ะ นี่ นี่ค่ะตัวผู้ค่ะทุกคนอ่ะดู ไปเบิดเลยยังมึงกันเด้อค่ะ เพิ่นมาหากินมักซิดาค่ะ อุ้ยเสียงบินทุกคน เต็มเลย อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา หลายแท้ต้นนี้ มาดูใกล้ๆค่ะนี่นี่นี่มีคนมาฟัง ทุกคนอู้หลายค่ะ ใส่ละเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่นี่นี่ป้าหลายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนค่ะหลายหลาย อู้ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยว ถ่ายมา อู้เยอะ เยอะนะทุกคนแต่ค่อยๆอู้นี่
เต็มลูกเลยนะ
เต็มเลยค่ะทุกคน อู้ก็หลายแท้ อู้ โซออนค่ะนี่นี่ โตเพิ่นค่ะ
โอ้
ข้างล่างอีกอ้อมไปทั้งพุ่น ดูดูดูนี่ นี่
เบิ่งเพิ่นกินเบิดพุ่นล่ะ
โอ้ยสอง เอาไปเลยลูกนี้ เก็บไปโลดมันกำลังแสบค่ะ นี่ลงไปเลย นี่เขาเอิ้นด้วงกวางค่ะ คนไทย ภาษาอีสานเอิ้นแมงคามจ้ะบ้านข่อยเอิ้นแมงคาม นี่ไปเลย นี่บ่ ตาบ่ค่อยดีต้องซอง อู้อยู่ข้างล่างค่ะทุกคน นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ค่ะ
ปกติจะเห็นน้ำต้นหมักแต่
ปกติเพิ่นสิอยู่น้ำต้นบักแต้ต้นบ้านข่อยอยู่ต้นแก่ค่ะ แต่ว่านี่เพิ่นกินบักซิดาสุกเนาะค่ะเนาะอยู่น้ำต้นบักซิดา บักซิดาปลูกไว้แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาอาศัยอยู่ค่ะ กินไว้สุกนี่นี่ตัวนึงนี่ นี่ค่ะแม่นบ่ฮะมันก็เด้อมันโอ้แมนอยู่นี่ตกลงแล้ว ตัวเมียมั้งนี่ น่าจะเป็นตัวเมียทุกคน เดตัวแม่ค่ะนี่มาเบิ่ง ตัวเมียค่ะ ทุกคน นี่บักซิดาสุกบ่ได้ฉีดยาค่ะเพิ่นเลยมาอยู่ มากินเนาะค่ะเนาะ หึ ยังที่ใส่ให้ขึ้นอยู่บ่
เด้
หาตัวก่อนไหน
ไปไหนนี่
ดังแอบแอบอยู่ใช่ไหม นี่เจอแล้วนี่อู้สวยตัวนี้นี่ ตัวผู้ ตัวผู้ค่ะทุกคน นี่อ่ะ
ป๊าด
สวยสวย มีอีกไหม อู้หลายค่ะหลาย เบิ่งต้นอื่นต่อนะคะเนาะ ต้นนี้มีบ่เบิ่งก่อนนะคะเด้อ ไปอีกนี่ต้นนู้น โอ้ ค่อยๆเลาะมา เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก้อนจ้าว่ามีอีกบ่เนาะค่ะไปดูต้นต่อไปเลยอู้คุณอ่ะเห็นแล้วดำๆเพิ่น มา
ป๊าดบักสีดาไหม
แต่ว่าอยู่ตรงต้นนี้น่าจะไม่มีนี่ ต้นนี้บ่มีบักซิดาไงค่ะ ปลูกไว้กับมาอยู่ นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ต้นนี้ไม่มีนี่ ไม่แอบกินนี่นี่ โอ้มีอะไรด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จากตัวนี่โอ้ สอง อยู่สิเลย แสบบอ แสบเพิ่นมา อยู่แบบซี่เลยค่ะ นี่น่าจะเป็นตัวแม่กับตัวผู้เนาะค่ะเนาะ
ไหน
บีออกมาเบิ่ง
เอาหมดลูก เอาลูกมาเลยเน่าแล้ว
มันเน่านี่ตัวแม่ค่ะ อ่ะจับไว้ก่อนตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ตัวน้อยเนี่ย โอ้ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ตัวผู้ใช่ละนี่ตัวเพิ่น เออเออเออ นี่ค่ะเบิดแล้วไป เบิดแล้วมั้งเนี่ยน้ำผมมีมั้ง
นี่
เบิ่งก่อน น่าจะหมดแล้วตอนนี้ หาอีกก่อน โอ้ ข้างหน้า ตบลง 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 กระโดด โอ้
ต้นสุดท้ายนะนะ
ฮะ
ต้นสุดท้าย
ต้นสุดท้ายก็ไม่มีหรอก หมดแล้ว ไม่มี ต้นนี้ไม่มี ได้หลายค่ะ 10 กว่าตัวมีแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม ดูอย่างนี้เห็นไหม เปิดเบิ้งนะ อ่ะ เปิดเบิ้ง เอามาเบิ้งค่ะ แต่ว่าเปิดโดนบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะบินออกเนาะค่ะเนาะ มาเบิ้ง นี่ทุกคนเห็นบ่ พุ้นล่ะ โอ้ ได้หลายตัวค่ะ นี่ นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นแมงคามค่ะ คนอีสาน ถ้าภาษาไทยเอิ้นด้วงกวางเนาะค่ะทุกคน นี่เพิ่นมากินบักสีดาค่ะ บักสีดาปลูกไว้บ่ได้ฉีดยา เพิ่นก็มาอาศัยอยู่กินเนาะค่ะเนาะ นี่ ไป เอาไปหาต่ออีกค่ะ ว่าจะมีอีกบ่เนาะค่ะเนาะ ไป เนี่ยไปคุณค่ะ มัน กิมจูค่ะ เนื้อสีชมพูทุกคน เนื้อหลายเม็ดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลูกก็บ่ได้ฉีดยาดอกค่ะ บ่ค่อยได้ดูแล เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ญาติพี่น้องค่ะ เพิ่นปลูกไว้บ่มีเวลาเบิ่ง แมงคามก็เลยลงเนาะค่ะเนาะ ลงมาหลายเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก้อยย่างเบิ่งอีกก่อนค่ะ ว่ามีอีกบ่ อากาศยามมื้อแลงนี่แหละค่ะ บ่มีแดด เย็นสบาย น่าจะบ่มีแล้วล่ะ น่าจะเบิดละ ได้หลายเติบ มีไหม ต้นนี้มีอีกไหม ไม่มี ต้นบักสีดางามอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาดูแลเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะ ต้นใหญ่อยู่ค่ะ ต้นนี้มีอีกบ่ น่าจะไม่มีแล้วทุกคน หมด มีบ่ เบิ่งกันเด้อค่ะ มีเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เห็น อ๋อ นี่เจอแล้วค่ะตัวหนึ่ง โอ้ หลอกตา เพิ่นมาอยู่นี่ค่ะ นี่เด้ ตัวนี้ตัวผู้นะคะทุกคน นี่ตัวผู้จ้ะ จับ ค่อยๆ จับจ้ะ จับแฮงบ่ได้ เดี๋ยวสิปักมือเนาะค่ะ โอ้ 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 หล่นลงแล้ว นี่ ไม่จับ นี่ค่ะ โอ้ สีแดง ใส่ของค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้แม่ก้อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้า กดซับสไครบ์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า